กลับมาต่อกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงของแก้มือกันกับภาพรวมของการลงทุนนะคะ หลังจากที่ SET Index นั้นวันนี้ปิดทำการเขาบอกว่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ 1,340 จุด หลังจากที่เราหยุดยาว 4 วันทำการด้วยกัน ภาพโดยรวมนั้นจะเป็นยังไง หลายคนบอกว่าก็ลุ้นอยู่นะว่าเฟดจะมีการส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า พูดคุยกันนะคะกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินค้าคุณเอสสวัสดีค่ะ
ครับคุณจอยสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราพูดคุยกันในแบบเห็นหน้าเห็นตานะคะ จะได้เห็นภาพรวมกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้เป็นการทดลองใช้เทคโนโลยีเข้ากับสถานการณ์ดีหรือเปล่าไม่รู้แหละรู้แต่ว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะคุณได้ประเมินยังไงดีคะกับภาพรวมตอนนี้ 1,340 จริงๆเราเตือนมาหลายสัปดาห์แล้วนะ
ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยภาพของตลาดเองเมื่อเช้าคือเปิดมานะครับ แกว่งตัวในแดนบวกได้แล้วก็เราเห็นภาพตัวแรงขายออกมาต่อเนื่องเลยนะครับในกลุ่มตัวธนาคารนะครับท่องเที่ยวแล้วก็พลังงานนะครับก็ทำให้ตัว SET Index เองเนี่ย ค่อยๆแกว่งตัวมานะครับเป็นภาพของการ sideway down ลงมาก็ต้องบอกว่าบรรยากาศโดยรวมไม่ค่อยดีเพียงแต่ว่า ภาคบ่ายลุ้นกันนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะงบในส่วนตัวปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยออกมาถือว่าดีไหมก็ดีนะครับ in line ที่ตลาดคาดหมายไว้นั่นแหละนะครับก็ถือว่าพอเป็นความหวังไว้บ้างว่าตัวที่มันควรต้องดีเนี่ยผลประกอบการมันก็ออกมาใช้ได้นะครับแล้วก็อาจจะต้อง ตามดูกันนิดนึงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะมีปัจจัยหนุนใหม่ๆนะครับเข้ามา เป็นปัจจัยบวกต่อตัวตลาดได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยภาพของการลงทุนโดยรวมนักลงทุนรอนะครับการประชุม FOMC ค่ำคืนนี้ว่าทางเฟดเองนะครับจะส่งสัญญาณนะครับในเรื่องตัวแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างไรบ้างแล้วก็รวมไปถึง ทิศทางของตัวนโยบายการผ่อนคลายเนี่ยนะครับจะมีการพูดถึง ตัว AIT นะครับ Average Inflation Targeting ไหมนะครับเพราะว่าถ้ามีการพูดถึงก็จะเป็นภาพบวกให้เราพออนุมานได้ว่าถ้าเฟดใช้ตัวเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับเฉลี่ยระยะยาว 2% ก็หมายความว่าการผ่อนนโยบายการเงินนะครับจากผ่อนคลายมาเป็นตึงตัวมากขึ้นอีกเนี่ยก็คงไม่ได้เร็วนะครับก็จะเป็นภาพของประคองการลงทุนนะครับหรือว่าจะมีการ mention ถึงในเรื่องตัว yield curve control นะครับอันนี้ก็คงเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ตลาดเองจับตาดูอยู่นะครับนอกเหนือจากเรื่องตัว สัญญาณเศรษฐกิจโดยรวมนะครับซึ่งคือถ้าเราถามกันตรงๆว่าณจุดปัจจุบันเนี่ยเฟดจะมีอะไรใหม่ๆมากระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่านี้ไหมถือว่าจริงๆเขาก็ทำมาเต็มที่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มิติของการลงทุนเองคงดูในเรื่องตัวรายละเอียดมากกว่าอันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่เราคงต้องให้ตามดูนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมตลาดวันนี้ภาคบ่าย ยังเป็น sideway ครับแนวต้านก็1350นะครับ แล้วก็1356นะข้างบนแนวรับข้างล่างก็1330 1326นะครับคือระวังในเรื่องการปรับลงมาแล้วกันคือถ้าหลุด1330อีกรอบหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าภาพของตัว technical chart จะเริ่มดู negative มากขึ้นนะครับสำหรับตัวเซ็ตไทยครับผม
ค่ะไอ้ปัจจัยที่จะทำที่มันจะบวกดูเหมือนว่ามันก็แบบก็ลุ้นกันแต่ว่ายังมองไม่เห็นกันว่าจะมีปัจจัยบวกอะไรแต่ว่าปัจจัยที่ลบอยู่หลักๆก็ยังเป็นบ้านเราอยู่ดีนะคะยังเป็นเรื่องของผลประกอบการ
ครับจริงๆคือถ้าเราดูในเรื่องตัวรายละเอียดของปัจจัยลบมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณจอย คือก่อนหน้านี้ตลาดเองก็อาจจะไม่ค่อยได้ให้น้ำหนักด้วยนะครับคือ3เรื่องหลักเลยของตัวตลาดโลกตอนนี้เรื่องแรกคือการแพร่ระบาดโควิด
<chuckles>
-19 นะครับที่ยังคงรุนแรงเรื่องที่2คือ เศรษฐกิจโลกนะครับกับ earning เนี่ยนะครับจะฟื้นตัวรูปแบบไหนซึ่งตลาดก็ยอมรับไปแล้วแหละว่าตอนนี้ V shape ไม่เกิดแน่ๆนะครับมันจะเป็น Nike shape หรือจะเป็น U shape นะครับหรือ W shape ก็คงต้องตามลุ้นกันไปนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องตัวสงครามการค้านะครับหรือว่าความเสี่ยงการเมืองระหว่างประเทศของสหรัฐจีนก็ยังเป็นประเด็นที่ คลุกรุ่นแล้วก็กดดันในเรื่องตัวทิศทางทุนอยู่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้3ประเด็นนี้นะครับช่วงที่ตลาดเล่น recovery เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ให้น้ำหนักเลยนะครับแต่ว่าในช่วงไตรมาส3เนี่ยเป็นจุดที่เราเคย
อืม
mention ไปแล้วว่าพอเข้าไตรมาส3ไอ้3เรื่องหลักนี้จะเป็นจุดที่ตลาดเองมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นแค่ความผันผวนระยะสั้นเป็น noise ของตลาดหรือว่าจะกลายเป็น headwind ให้ตลาดพักแรงๆจริงๆซึ่งในรายละเอียดเองตอนนี้ต้องบอกว่ายังก้ำกึ่งต้องค่อยๆดูนะครับแล้วก็เราคงต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า สัญญาณตัวตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยปัจจัยหนุนรวมมันไม่ค่อยมีจริงๆนะครับต้องบอกว่าถ้าผลการเองออกมาแย่ที่ตลาดคาดอีกก็ต้องบอกว่าการผันประมาณการลงแบบเร่งตัวจะเกิดขึ้นอีกนั่นหมายความว่า พอเราไปเทียบกับตัวตลาดอื่นในโลกเนี่ยนะครับในเชิงตัว valuation มองข้ามไปปีหน้าเลยฐานกำไรปีหน้าเนี่ยเราจะยิ่งแพงเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าการผันประมาณการลงไทยยังไม่หยุดแบบนี้นะครับผม
ค่ะแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางพอดีเลยกรอบที่คุณเอให้ไว้เราอยู่ตรงกลางคือ1,340ระหว่างที่เรารอเฟดกับ <chuckles> ตรงกลางพอดีเลยเราทำยังไงคะถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดที่ต้องระวังเรื่องการลงทุนมากขึ้นลดน้ำหนักไหม
ครับสำหรับวันนี้ครับผม ครับ คือตอนนี้คือต้องถือหุ้นในสัดส่วนที่น้อยคือพอขึ้นไปแถว 1,400 1,420 1,450 เนี่ยก็เป็นระดับที่เราแนะนำลดน้ำหนักลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับคือตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่น่าจะเบาๆกันเนี่ย พอร์ตหุ้นสัก
อืม
20-25% ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็การเก็งกำไรต่อยอดคงดูหุ้นที่มีปัจจัยบวกสนับสนุน คือสำคัญเลยตอนนี้โฟกัสที่ earning นะครับถ้าตัวไหนที่ผลการไตรมาส2โตดีนะครับยังเติบโตได้หรือว่าแนวโน้มจะโตดีต่ออย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแรงหนุนเข้ามาอย่างเช่นพวก กลุ่มเครื่องดื่ม beverage ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ตลาดให้น้ำหนักเข้ามาต่อเนื่องนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนตัวรายตัวอื่นคงต้องดูเป็นเฉพาะตัวไปจริงๆว่าใครผลการที่น่าจะดีนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ตลาดเองก็เริ่มให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นก็เราเคยคุยไปแล้วว่าอยู่ในจุดที่มีการอัปเกรด revision ในเรื่องตัว target price ประมาณการก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเห็นการ ปรับประมาณการขึ้นแล้วหุ้นก็ค่อนข้างจะ perform แล้วก็มีกระแสเงินไหลเข้าอยู่นะครับก็คงโฟกัสที่ sector ที่มีปัจจัยหนุนเชิงบวกนะครับอีกกลุ่มนึงก็เป็นกลุ่มอาหารนะครับอันนี้ก็พอที่จะเก็งกำไรได้กับงบที่น่าจะออกมาค่อนข้างดีกันเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะแปลว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขในเรื่องผลประกอบการเป็นไปได้ก็คือทยอยลดน้ำหนักแม้ว่า
ใช่ทยอยน้ำหนักก่อนครับ
คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
จะถูกแล้ว
หนึ่งคือก็จะถูกแล้วสองก็คือเอาก็มันยังไม่กำไรจะต้องลดน้ำหนักเลยมันก็แปลว่าต้องตัดขาดทุนถูกไหม
อันนี้คือขึ้นอยู่กับกลยุทธ์แล้วครับถ้าเกิดเป็นนักลงทุนที่มองบางกลุ่มบาง sector ระยะยาวจริงอันนี้ก็พอที่จะถือลงทุนได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นกับตัว Market Momentum ด้วยเองเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มที่ยังขาดปัจจัยสนับสนุนเองเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะปรับฐานอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงที่ตลาดไร้ปัจจัยหนุนเนี่ยนะครับ sector ที่ดูเหมือนจะ แนวโน้มผลประกอบการยังไม่ดีฟื้นตัวช้ามันก็จะถูกแรงกดแรงกระแทกออกมานะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือถ้างบมันเกิดเคสที่ออกมาแย่กว่าคาดเองเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นจุดที่ปรับฐานลงไปอีกแรงๆก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบริหารความเสี่ยงกันครับผม
คิดว่าคุณผู้ชมคงนึกภาพออกแหละเห็นหุ้นกลุ่มแบงก์ออกมาแล้วแย่กว่าคาดเป็นยังไง <laughs>
<laughs> ครับผม
ในรอบ quarter นี้นะคะในรอบ quarter 2นี้แต่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็นออกมาเรื่อยๆละเพราะจะเป็นภาค real sector นะคะคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการอยู่ตอนนี้ ได้ยินภาพเสียงชัดไหมและชอบการจัดรายการแบบเห็นหน้าค่าตากันแบบนี้ไหมส่งมาบอกด้วยนะคะแล้วก็จะสอบถามหุ้นตัวไหนก็จะถามให้ด้วยนะคะถามถึงตัวอันนี้ตัวสผ.คุณเอส
ครับ
ไม่เข้าข่ายไม่ว่าจะอยู่เครื่องดื่มอาหารอิเล็กทรอนิกส์ไม่เข้าข่าย
ครับ จะเห็นว่าพอสผ.เองเนี่ยจริงๆราคาน้ำมันตรงนี้อยู่ในโซนที่สูงกว่าตอนราคาหุ้นขึ้นไปแถว100ถึง107 บาท นะครับแต่ราคาหุ้นเองย่อลงมาเรื่อยๆเนี่ยตลาดเอง กำลังมองนะครับในเรื่องตัว ราคาน้ำมันเองเนี่ยต้องไปไกลกว่านี้นะครับหุ้นถึงจะมี upside risk มากกว่านี้เพราะฉะนั้นใครที่เล่นสผ.ต้องลุ้นราคาดิบเบรนท์เนี่ยทะลุ45เหรียญต่อบาร์เรลกรอบที่ยังไม่ทะลุนะครับภาพของตัวราคาหุ้นจะเป็นแบบนี้นะครับกรอบ90จนถึงแนวต้านบริเวณ96บาทนะครับแล้วก็ถ้าหลุด90บาทต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับหุ้นอาจจะมีการกระแทกลงมาข้างล่างได้นะครับนี่ก็เป็นจุดที่นักลงทุนเองต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีครับผม
เบรนท์นี่ผ่าน 45 ยากมากนะคะขึ้นไปแบบเฉียดๆแล้วก็ไม่ผ่านเฉียดๆแล้วก็ไม่ผ่านนะคะ
ใช่ครับก็จะเห็นภาพของตัวเบรนท์เองเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า45เหรียญต่อบาร์เรลนี่คือติดเลยครับยังไม่สามารถเบรกได้แล้วก็ยังเอาเรียกว่าแตะก็ยังไม่แตะแล้วกันนะครับขึ้นไปใกล้ๆนะครับ
<laughs>
2-3 รอบแล้วก็ยังไม่ไปสักทีนะครับก็คงต้องตามดูกันต่อในเรื่องตัวแรงหนุนของราคาน้ำมันครับผม
ค่ะ ซึ่งตัวสผ.ก็แน่นอนว่าเขาอิงกับเรื่องของราคาน้ำมันนั่นแหละแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย เมื่อน้ำมันไม่ได้ขึ้นเขาจะมีแรงขับเคลื่อนอื่นๆไหมอะไตรมาส 2เราต้องระวังผลประกอบการใช่ไหมคะ จะมี stock loss ไหม
จริงๆผลการไตรมาส 2เองเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราดูราคาน้ำมันโดยรวมก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะสู้ไตรมาส 1ได้อยู่แล้วนะครับแม้ว่าไตรมาส 1จะเห็นราคาน้ำมันดิบเนี่ย ไหลลงแรงๆในช่วงปลายกุมภาครับแล้วก็ต้นเดือนมีนาคมก็ตามนะครับแต่โดยรวมแล้วค่าเฉลี่ยนะครับทั้งไตรมาสเองไตรมาส 1ราคาน้ำมันสูงกว่าไตรมาส 2เยอะ เราถึงพูดกันว่ากำไรที่ดีที่สุดของสผ.คือไตรมาส 1นะครับอาจจะผ่านพ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่ม upside ระยะกลางถึงยาวได้เนี่ยราคาน้ำมันควรจะต้อง shift ฐานขึ้นไปนะครับเหนือบริเวณ45เหรียญต่อบาร์เรลคือถ้าเบรก45ได้เนี่ยเราพอคาดหวังกรอบแถวๆ47 48ได้ไงนะครับนั่นหมายความว่าในแง่ตัว earning momentum Q&Q growth อาจจะเริ่มดูมีความมั่นใจมากขึ้นในไตรมาส 3 แต่ณจุดปัจจุบันมันยังไม่เห็นภาพนั้นก็คงต้องบอกว่าราคาหุ้นที่จะเป็นลักษณะนี้นะครับออกข้างไปก่อนสำหรับตัวสผ.หรือว่าถ้าราคาน้ำมันปรับนะครับที่ความคาดหมายก็อาจจะมีการปรับฐานแรงๆได้ครับ
อืมค่ะอันนี้สำหรับตัวของสผ CPO
ครับ CPALL ต้องบอกว่า ราคาหุ้นเนี่ยจะเห็นว่าสร้าง pattern บริเวณ 65 นะครับถึง 60 บาทนะครับออกข้างมาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนที่เริ่มขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าจะกลับเป็นขึ้นเลยไหมก็ ยังไม่แน่นะครับแล้วก็เราเห็นภาพการ preview earning ของนักวิเคราะห์ในตลาดต้องบอกว่า โอ้โห
อืม
นะครับ เซอร์ไพรส์นะมีตั้งแต่ขาดทุนนะครับกำไรหายไปครึ่งหนึ่งนะครับกำไรหายไป 70% นะครับแล้วก็กำไรหายไป 30% นะครับผมคิดว่าผลประกอบการ CPALL จะเป็นตัวบอกนะครับว่าหุ้นจะเจอจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังแต่อะไรก็ตามผมบอกให้สบายใจนิดนึงว่า CPALL เนี่ยณราคาตรงนี้นะครับต่ำกว่า70 บาทเนี่ยจริงๆถ้าถือเพื่อระยะกลางระยะยาวคุณสามารถถือลงทุนได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าณจุดปัจจุบันจะเป็นจุดที่ดีที่สุดในการลงทุนสำหรับคุณแล้วหรือยังอันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่แน่นอนนะครับคุณต้องรอผลประกอบการนิดนึงสำหรับตัว CPALL ซึ่ง ในเบื้องต้นเนี่ยทางโนมูระมองไงแล้วก็คิดว่ากำไรน่าจะหายไปสัก 50% นะครับประมาณสัก 2,400 ล้านบาทน่าจะพอทำได้คงไม่น่าจะถึงขนาดขาดทุนถ้าขาดทุนเองต้องมีอะไร
อืม
ที่เรียกว่า negative surprise เราพอสมควรแต่ภาพนั้นเกิดเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ราคาหุ้นเหวี่ยงลบแรงๆก็อาจจะเกิดได้เหมือนกันนะครับในโดยรวมถ้าเป็นลงทุนระยะกลางระยะยาว CPALL นะครับเอาตั้งแต่ 68 ลงมาแล้วกัน ค่อยๆสะสมเพื่อลงทุนได้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับผม
อืม จริง จริงๆก็เหมือนจะมีคนยอมสะสมแถวๆโซนนี้นะคะโซนต่ำ68อย่างที่คุณเอ็ดว่าลงมาก็มีแรงซื้อรับกลับไว้ พอสมควร
ครับอันนี้ภาพนี้ มันบ่งชี้ว่านักลงทุนที่เริ่มมา accumulate เนี่ยเขามองว่ายังไงก็ตามเนี่ยไตรมาส 2 จะเป็นจุดต่ำสุดนะครับของผลประกอบการก็เริ่มมีการ
อืม
accumulate เข้ามาแต่ว่าถามว่า คนที่ accumulate ก่อน มองภาพผลประกอบการจะติดลบนะครับหรือบวกกลางๆอันนี้ต้องบอกว่าพูดได้ค่อนข้างยากครับคือถ้าติดลบเองเนี่ยแรงกระแทกของราคาหุ้นเนี่ยมีแน่
อืม
นะครับแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดขาดทุนนะผมคิดว่าน่าจะ
<chuckles>
มีกำไรอ่ะนะครับแต่ว่าอาจจะกำไรไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามีกำไรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม
อืมเพ
ครับผม
ราะว่าดูจากประเมินตัวของ same store sales growth เบื้องต้นนี่ก็โหลบกันน่าจะเป็นแบบสองหลักนะคะสำหรับตัวของ CPALL
ใช่ใช่ครับผม
อืมแต่เดี๋ยวหรือว่าถ้าจะคือรอ68หรือว่ารองบก่อนถ้าใครที่อยากจะสะสม
จริงโซนเนี่ยตั้งแต่68ลงมามันค่อยๆแบ่งไม้สะสมได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าตรงนี้เราซื้อไม้หนึ่งเราก็จะรอแถวๆ65อีกไม้หนึ่ง
อืม
คือเหลือเพื่อขาดนะครับเกิดผลประกอบการออกมาแย่เขาอาจจะกระแทกไปแถว60ต้นๆตรงนั้นก็อาจจะเป็นอีกไม้หนึ่งที่เรา วาง position ในการซื้อได้ก็ลองแบ่งสัก3ไม้ดูนะครับก็พอที่ทำได้สำหรับตัว CPALL ครับผม
ค่ะ CKP ล่ะคะอันนี้
CKP จริงๆผลประกอบการโดยรวมเนี่ยเราไม่ได้ cover แต่ว่าผมคิดว่าผลการยังไม่น่าจะดี แต่ว่ามันมีภาพของตัว พายุฝนนะครับที่เริ่มกลับเข้ามาและทำให้ตัว CKP เองเนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีความเขาเรียกอะไรอะแกว่งตัวตามปริมาณน้ำนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำของเขาเองก็มีโอกาสที่ผลประกอบการจะค่อยๆดีขึ้นมานะครับหุ้นก็เริ่มมีการเก็งกำไรเข้ามานะครับอันนี้คงต้องตามดูต่อว่า ภาพของตัวปริมาณน้ำเนี่ยนะครับจะ เยอะนะครับต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าเยอะต่อเนื่องเองผลประกอบการ CKP ก็จะค่อยๆดีขึ้น
อืม
จากก่อนหน้านี้เองต้องบอกว่า โอ้โหกลัวมากเรื่องภัยแล้งอะไรเงี้ยถ้าภัยแล้งมาเนี่ยนะครับโรงไฟฟ้าพลังงาน
ใช่
น้ำเนี่ยเหนื่อยเลยนะครับอันนี้ก็คงต้องค่อยๆตามดูแต่ว่า pattern ราคาหุ้นเองเนี่ย เป็นขึ้นนะครับตอนนี้เป็นขึ้นและกำลังทำ pattern ขึ้นระยะกลางอีกแล้วรอบนะครับโดยมีฐานแนวรับหลักอยู่ที่
อืม
4.50 บาทที่ไม่ควรย่อหลุดนะครับแล้วก็แนวรับนะครับที่เป็นแนวรับที่เราสามารถสะสมได้ก็คือ5บาทจนถึง4.86
ค่ะ
บาทนะครับกรอบนั้นแนวต้านด้านบนดู 5.50 บาทก่อนสำหรับตัว CKP ครับ
อืมตัว CKP ต้องบอกว่าเขาพักตัวน่ารักเนาะคือพักตัวแบบไม่ได้ย่อแรงแล้วก็สะสมสะสมไปเรื่อยแล้วก็เบรกขึ้นไปด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้สำหรับตัว CKP นะคะขออีกสักตัวหนึ่งคุณผู้ชมขออีกสักตัวหนึ่งให้ถามคุณเอสนะคะ ถามถึงตัว IVL ราคาจะต่ำมีโอกาสที่ราคาจะต่ำกว่า25บาทอีกไหม
ครับ IVL เนี่ยต้องบอกว่าเราประเมินผลการไตรมาส2เนี่ยนะครับไม่น่าจะดีนะครับสำหรับตัว IVL นะครับแล้วก็
อืม
ตัว PTA spread ในสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมไม่ได้ดูสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยลงมาปริ่มๆ100ต้องบอกว่าเป็นระดับที่ชะลอลงนะครับเพราะฉะนั้นภาพของตัวหุ้นเองเนี่ยขึ้นมาเพราะความคาดหวังว่าผลการในขาปิโตรเคมีของเขานะครับจะฟื้นตัว Q on Q ดีกว่าปิโตรเคมีตัวอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มเกิดภาพที่อาจจะไม่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันเลยโดนลดน้ำหนักมาต่อเนื่องแล้วก็ช่วงไตรมาส3เนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนกันยาเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่โรงงานปิโตรเคมีนะครับหลายๆโรงซึ่ง delay ไปเนื่องจากผลกระทบเรื่องโควิด -19 นะครับจะมีการเปิดโรงงานกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวม supply มันเข้ามาในขา demand เองเนี่ยต้องบอกว่า ไตรมาส2เป็น seasonal ก็ไม่ได้เห็นราคา spread PTA นะครับตัว PET ที่สูงมากมายนักซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้หุ้นเองเนี่ยโดนลดหนักต่อเนื่อง เดี๋ยวผมขอดู spread สัปดาห์ล่าสุดนิดนึงนะครับว่าฟื้นตัวหรือ ลดลงอย่างไรบ้างเนี่ยครับสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยลงมาต่ำกว่า100แล้วนะครับอยู่ที่ 93.3 เหรียญต่อตันนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนะครับนั่นหมายความว่า
อืม
เทรนด์ไตรมาส3เองเนี่ยนะครับกำลังส่งสัญญาณที่ผลการน่าจะแย่ลงนะครับกว่าไตรมาส2นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าระมัดระวังนิดนึงปิโตรเคมีผมว่ารอดู spread นิ่งๆก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เอง supply ใหม่ๆในจีนเนี่ยกำลังทยอยออกมากันครับ
อืมเพราะว่าโหแถวๆ28พอขึ้นไปชนก็ไม่ผ่านนะคะแล้วก็ย่อลงมาทำ new low ด้วยเนี่ยจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะสำหรับตัว IVL
ครับผม
ได้ค่ะคุณเอสวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่เราพูดคุยกันในมุมมองของคุณเอสกับภาพรวมนะคะ คุณเอสบอกว่า นี่อันนี้ สิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็เพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนมากยิ่งขึ้นก็คือเนี่ยไตรมาส 3 จะกลับมาเจอกันที่ 3 เรื่องนี้เป็นหลักนะคะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เศรษฐกิจโลกแล้วก็รวมไปถึงสงครามการค้า เพราะประเด็นที่เราคุยกันมันเราก็ทราบกันไปพอสมควรแล้ว แต่ว่าจะเริ่มกลับมามีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เราต้องทำคืออันนี้ ระมัดระวังการลงทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ กรอบการเคลื่อนไหว <laughs> เราอยู่ตรงนี้พอดีเลยแถวๆนี้ แต่ก็อาจจะมีลุ้นนะ มีลุ้นที่กรอบบนอยู่นะ ล่าสุดนะคะ อยู่ที่ 1,350 ถึง 1,356 ส่วนกรอบล่างที่ไม่ควรจะหลุดเลยนะ เพราะหลุดแล้วเดี๋ยว sentiment จะไม่ดีด้วยก็คือ 1,330 พอร์ตหุ้นเป็นไปได้ คุณผู้ชมก็ลดน้ำหนักลงมา ให้เหลือเฉพาะกลุ่มที่คิดว่าน่าผลประกอบการน่าจะออกมาดี เหลือสักประมาณสัก 20-25% หลักๆก็จะเป็น 3 กลุ่มนี้นะ ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย ก็ยังอยู่ในกลุ่มเครื่องดื่มอาหาร แล้วก็รวมไปถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะแปลว่าวันนี้อาจจะเห็นบาทแข็งค่าขึ้นมาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะคะ